กลับมาแล้วครับ พบกันอีกเช่นเคย นานๆทีจะเจอกัน ช่วงนี้ติดเรียนนะครับ ขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เผอิญว่าเหมือนผมกลับไปอ่านอีกรอบหนึ่งเหมือนเติมไฟ ผมกลับไปอ่านหนังสือเล่มนี้ครับ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง แต่ตอนนี้ผมเห็นว่าเขามีเล่ม2แล้วครับ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง เล่มที่2ผมว่าเดี๋ยวเรียนเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอาจจะไปซื้อเก็บมาอ่านไว้บ้างครับ เผอิญว่าผมไปสะดุดกับหน้านี้ครับ เขาบอกว่าคนเก่งเต็มไปหมด ต่อให้พยายามก็สู้เขาไม่ไหวหรอก ในประโยคนี้นะครับ ที่เขาบอกว่าสำหรับผมนะ คนเก่งเต็มไปหมดเนี่ย ต่อให้พยายามก็สู้เขาไม่ไหวหรอก ผมว่าถ้าความหมายเชิงความรู้สึกมากกว่าเชิงเหตุผลเนี่ย มันสามารถตีความได้หลายแบบตามบริบท โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ความหมายโดยตรงของมันน่าจะพูดถึงความรู้สึกของคนที่มองไปรอบตัวแล้วเห็นว่ามีแต่คนที่เก่งกว่า เยอะกว่า ฉลาดกว่า จนรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่า ไม่ว่าจะพยายามแค่ไหนก็ไม่มีวันเทียบได้ และถ้าเป็นความหมายเชิงจิตใจล่ะ ในอารมณ์ที่ซ่อนอยู่ คำพูดเนี้ยมักเกิดจากความท้อแท้หรือหมดแรงใจ การเอาตัวเราเองเนี่ยไปเทียบกับคนอื่น การรู้สึกว่าความพยายามของเรามันไร้ค่าเมื่อเทียบกับคนที่ประสบความสำเร็จอยู่แล้ว แล้วถ้าเป็นมุมมองเชิงบวกล่ะ แบบว่าถ้าเราแปลแล้วเพื่อที่จะมาให้กำลังใจ แท้จริงแล้วในประโยคเนี่ยจะสะท้อนว่าเรายังเห็นคุณค่าของความเก่งและอยากไปถึงจุดนั้นอยู่ ซึ่งก็หมายความว่าเรายังมีไฟอยู่ข้างใน เพียงแต่ตอนนี้ไฟนั้นน่ะถูกคุมไปด้วยความเหนื่อยล้าและการเปรียบเทียบเท่านั้นเอง เพื่อนๆเข้าใจใช่ไหมครับ แล้วก็ผมชอบในที่เขาโน้ตไว้นะครับ เขียนออกมาในหนังสือเนี่ย ผมไฮไลท์ไว้ละ เขาบอกว่าในหนังสือนะครับ เขาบอกว่าในหัวข้อคนเก่งเต็มไปหมด ต่อให้พยายามก็สู้เขาไม่ไหวหรอก เป็นเจ้าของการเดินทางของตัวเองเนี่ย มันไม่เหมือนใคร เขาจะพูดประมาณว่า การเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี่ย ทำให้เราโฟกัสคนอื่นมากกว่าตัวเอง อย่าให้เรื่องพวกเนี้ยดึงความสนใจจากความต้องการจริงๆของเรา เขาบอกว่าให้เราตั้งเป้าหมายของตัวเองให้ชัดเจน เดินไปตามทางที่มี โดยไม่ต้องหันมองใคร เมื่อถึงวันที่ทำตามเป้าหมายได้สำเร็จ เราจะไม่อยากเปรียบเทียบกับใครอีกเลย ในหนังสือเล่มนี้บอกนะครับ ผมเคยเห็นภาพภาพหนึ่งของ นักกีฬาว่ายน้ำคนหนึ่งครับ ถ้าผมบอกชื่อไปเพื่อนๆต้องรู้จักแน่ เขาชื่อว่าไมเคิลเฟลป์ส รอบนั้นน่าจะเป็นรอบการแข่งขันชิงเหรียญทองโอลิมปิก ในท่าอะไรไม่รู้นะครับ ท่าหนึ่ง โดยที่ผมชอบมาก โดยที่ตากล้องเนี่ยเขาจับภาพได้ก็คือ การแข่ง ก็เต็มลู่แหละครับ แต่มีแค่คนลุ้นอยู่2เหรียญ เอ้ย มีคนลุ้นอยู่2คน ก็คือไมเคิลเฟลป์สกับ นักว่ายน้ำอีกคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้ มันตรงกับใน หัวข้อเมื่อกี้มากเลยครับ เพราะว่า ไมเคิลเฟลป์สเขา ไม่ได้จดจ่อกับสิ่งรอบข้างเลยแม้แต่คู่ต่อสู้ เขามองไปที่ชัยชนะ ตั้งเป้าหมายแล้วมองไปที่ความสำเร็จ โดยมองไปที่ข้างหน้า แล้วว่ายจนเข้าเส้นชัย แต่คนที่ลุ้นเหรียญกับไมเคิลเฟลป์สตีคู่กันมานั้น เขาว่ายไปมองไปข้างหน้าด้วย แล้วก็พร้อมกับหันมองไปข้างๆ ก็คือมองไมเคิลเฟลป์สไปด้วย ภาพนี้สะท้อนให้เห็นได้หลายอย่างนะครับว่าการที่เราจะประสบความสำเร็จเนี่ย เราอย่าเพิ่ง เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ทำให้ดีที่สุด แค่นั้นก็พอ เหมือนที่หนังสือเล่มนี้บอกเลยครับ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง งั้นไว้พบกันใหม่นะครับ ถ้ามีเวลา ถ้าผมช่วงนี้ผมเรียนหนักมาก ถ้ามีเวลาก็ไว้พบกัน อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ ผมจะพยายามทำคลิปให้บ่อย บ๊ายบายครับ